แม่มัดไว้บ่นี่
ไม่ได้มัดแม่ก็เหาะเออนะครับ
แม่ปล่อยนะครับเออนะครับเออนี่ครับแม่ผมหอม
เขาเรียกว่าบวชผมใช่ไหมลูก
อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นผมเก่านางนีเขาเรียกว่าผมเก่านางนี
อืม
แม่มาถูกงวด60กับ37นี่แหละ
มาเข้าอีกสองงวดติด
อืม มาเข้าอีก
มาเข้าอีกสองติด
ซื้
เข้าสองเว้นสอง
อก็ซื้อไม่เยอะไงแบบว่า มันได้เลขก็แต่งวดนี้แม่เห็นว่าฝันเมื่อคืนฝันว่าเด็กนะมันมาขี้ใส่
อืม
อืม
อ๋อเด็ก
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีแม่สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคุณแม่
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ผมหอมนะคะ
คุณแม่ผมหอมนะครับ
จ้า
ผมหอม
ชื่ออะไรนะคุณแม่
แม่ผมหอม
แม่ผมหอม
คุณแม่คุณแม่ผมหอม
ผมไม่เหมือนใครนะครับ
จ้ะ
อ๋อ
ผมไม่
ผมจริงๆ
อืม
เหมือนใครนะแม่นะ
เลยใช่ไหม
ผมจริง
ผมทรงผม
แม่มัดไว้บ่นี่
อืม
ๆไม่ได้มัดแม่ก็เหาะเออนะครับ
แม่ปล่อยนะครับเออนะครับเออนี่ครับแม่ผมหอม
เขาเรียกว่า บวชผมใช่ไหมลูก
อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นผมเก่านางนีเขาเรียกว่าผมเก่านางนี
อืม
อืม
เพราะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดแล้วมั้งเนี่ยพ่อแม่ก็เกิดมาก็ ผมแม่มันจะหยิก หยิกเป็นลอน
ค่ะ
อ๋อ
ๆตั้งแต่กำเนิดนะ
ครับ
ผมหยิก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 ที่นี่พอเวลาอาบน้ำไปผมมันจะยืดยาวพอเวลามันแห้งมันก็หดเข้ามันก็ไม่ยาวหรอก
อืม อืม
ครับ
ครับ
แต่นี่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นมานานแล้วตั้งแต่
ไม่ยืด
ปี551
อืม
อืม
เขาทักมาแต่แม่ตั้งแต่เกิดมาแม่ก็เขาว่าไอ้ มีโรคนะเขาว่าผาดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เขาว่าเกิดมาเพราะแม่ก็ตกน้ำตายตั้งแต่เล็กๆแล้วมั้งไม่รู้หรอกเพราะ
อืม
อ๋อ
ตัวเองมันจำไม่ได้เนาะมัน2 ขวบ3 ขวบ
ครับ
ค่ะ
แม่เขาบอกเขาว่า ตกน้ำสระ จมไปหมดแล้ว
ตกน้ำตายรอบหนึ่งแล้วฟื้นมา
อืม ตายแล้วฟื้น
ตายแล้วฟื้น
ตายแล้ว
ตายแล้วฟื้น
ตอนเด็ก
อ่า
ตอนเด็กๆ
หนักหรือเปล่าคะนี่หนักหรือเปล่า
แม่ก็ไม่หนักค่ะถ้าโดนฝนโดนอะไรมันจะหนัก
ๆมันเหมือนงวงช้างเลยนะ
ก็แม่
มันงงช้า
แม่จะไม่ให้ใครโดนฝนแบบไปไหนแม่ก็จะเอาพยางไปตลอด
แล้วตัดไม่ได้เหรอ
ค่ะ จ้ะ
ตัดไม่ได้
เขาไม่ให้ตัดตัดไม่ได้
เขาไม่ให้ตัดเดี๋ยวเขาก็จะมาบอกเองเขาจะให้ตัด
อ๋อ อ๋อ
พอมีเวลาด้วย
เขา เขาลงมาบอกให้แม่ ให้แต่งครูเอานะเขาว่านะทีแรกแม่ไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ครับ
ผมมันเป็นธรรมดาแหละ
ถ้าเขาจะให้ตัดเขาจะบอกเองใช่ไหมคะ
อืม
เขาจะบอกเอง
อ๋อ
เพราะว่า พอเขาถูกเลือกแล้วเขาว่าที่เรียกแม่ก็ไม่รับว่าไม่เอาว่าไม่เอาไม่อยากได้
อืม
<laughs> ไม่อยากได้หรอกที่นี่มันป่วยมันเจ็บมันลุกไม่ขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
แม่ไม่เอาว่าไม่เอาหรอกผมอย่างนี้แม่ไม่ชอบว่างี้
อืม
ก็เลยเด็ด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 ไป มันคืนหนึ่งมันได้ขนาดนี้แล้วแม่เด็ดทิ้
ครับ
อืม
งไปก็เลย พอคืนหนึ่ง เจ้าของเขามาเนาะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
เขานุ่งขาวผมขาวผมเขาก็ขาวหมดเขาว่าแต่งครูเอานะเขาบอกแค่นี้แหละ
อืม
อืม
ก็เลยแม่ก็เลยแต่งขันห้าขันแปด
ครับ
แต่งมาเรื่อย
ครับ
อืม
ก็เลยไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็สบายมาทุกวันเนี่ย
ครับ
แบบนับถือเอาเขาแล้วอ่ะเขาก็จะรักษาเราเงี้ย
ค่ะ
แล้วตอนนี้แม่อายุกี่ปีแล้วครับโทษนะครับ
แม่ถ้า มกรานี้11 มกราแม่ก็60แล้ว
อ๋อแสดงว่าผมนี่60ปี
อืม
60 ปี
มันเหลือกี่เดือน ถ้าพฤศจิกา
เจ็ด กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา3
อีก3 เดือนแม่
เดือน
นี่
4 เดือน
11แม่เกิด11 มกรา
ค่ะ
อืม
08
อืมวันนี้มาเจอแม่เนาะโอ้หลายเดือนแล้วนี่หลายงวดนะแม่
ใช่
อืม
<laughs> มาไม่เจอ
ไม่เจอแม่ไม่เจอค่ะมาตลอดทุกงวดอะไม่เจอแม่
เคยได้อยู่บ้าน
แม่ไปไหนมาคะ
อุ้ยไปเรื่อยเปื่อยเลยแม่ <laughs> เดี๋ยวคนโน้นก็ใช้ให้ไปนี่คนโน้นก็ไปนี่ก็
อืม
ไปตามเขา <laughs> เดี๋ยว
เห็นไปบวชด้วย
ก็มันอยู่ตัวคนเดียวนะไม่มีภาระอะไร
อืม
หลานเขาก็ไม่ให้เลี้ยงลูกชายเขาเลี้ยงเอง
ทราบข่าวแววๆมาไปบวชด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ไปบวชไป ถือศีลอะไรนี่แหละ
อืม
อืม
กับวัดน่ะ
ครับ
วันพระเราก็ไปอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
วันหนึ่งก็คืนหนึ่งก็เช้าก็สึกมาอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
จะไปวันพระวันเดียว
ค่ะหลังจากที่ไม่ได้ตามแม่หลายงวดเนี่ย เข้าตลอดเลยแม่เนี่ย
เหลือไอ้งวดสองงวด สองงวดไม่ถูก
อืม
สองงวดแล้วแม่มาถูกงวด60กับ37นี่แหละ
อืม
มาเข้าอีก2งวดติด
มาเข้าอีก
มาเข้าอีกสองติด
เข้าสองเว้นสอง
ซื้อก็ซื้อไม่เยอะไงแบบว่า มันได้เลขก็แต่งวดนี้แม่เห็นว่าฝันเมื่อคืนฝันว่าเด็กนะมันมาขี้ใส่
อืม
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 อ๋อเด็ก
เด็กมาขี้ใส่
ที่ไหนไม่รู้มาขี้ใส่ขี้เขา ดำๆเล็กนิดเดียวมันขี้ตรงนี้ตอนนึงตรงนี้ตอนนึงมันขี้ไว้
อืม
<laughs> ว่า
อืม
มันให้เราล้างตูดมัน
โอ
อืม
<laughs> แล้วก็ล้างตูดให้เด็กนะมันขี้
้
สองกองอ่ะ
ครับ
ขี้สองกอง
เด็กกี่ขวบแม่
ฝันเมื่อคืน
คันเมื่อคืนเองโอ้
เมื่อคืนวันพระเนาะ
เด็กเรา 2-3 ขวบแล้วมั้ง
พระใหญ่ด้วย
เมื่อคืนวันพระใหญ่
เนี่ยเด็ก เรา 2-3ขวบเนี่ย
คืนพระใหญ่
ฝันคืนวันพระวะแม่
มันฟันเมื่อคืน
เมื่อคืนเอา
คืนพระใหญ่
เมื่อคืน
ไม่ใช่
คือไม่ใช่วันพระ
ไม่ใช่วันพระ
วันพระพระก่อนนู่นอ่ะ
เมื่อคืน
อ้าว
วันนี้เป็นวันพฤหัสไม่ใช่เหรอ
ครับ
จ้า
พระหัส
ครับ
วันพระ
อ๋อเนี่ยฟันให้ครูบาอาจารย์นั่นเนี่ย
วันนี้วัน
วันครูเนาะแม่เนาะ
โอ้
วันครู
วันนี้เนาะ
ฝันได้พอดีเลย
เด็กกี่ขวบแล้วแม่ที่แม่ฝัน
รอง2-3 ขวบเนี่ยแหละเด็กอ่ะ
อืม
ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ใหญ่แล้วเอามันผู้ชาย
อืม
ถ้าฝันอย่างนี้แม่จะตีตัวเลขอะไรนะแม่เขียนให้หน่อยเด้อ อ่ะมีปากขอ กระดาษให้แม่เขียนหน่อย
เป็น
FC
มันขี้มันเป็นศูนย์หรือเปล่ามันขี้มันเป็นวงกลมอย่างนี้แล้วก็มัน มีขีดอย่างนี้มันขี้นะมันโซกอง
อืม
กองหนึ่งมันเป็นวงกลมกองหนึ่งก็
เป็น
มันขี้ยาว
เป็นขีดบ่
ไม่มีเลย
อ๋อบอกเอามันเป็นขีดเป็นตัวเลขวะนี่
ไม่มี ใครมีประกาศไหม
ไม่รู้มัน สองกองสามกองนั่นแหละ
บอก
ว่ามันตีเป็นเลขอะไรอ่ะ แม่จะบอกว่าไอ้
หมดแล้ว
เลขงวดนี้แม่ชอบ589
โอ้ไปสิ
589
589ชอบ58
589 ชอบ
589
5 8 9
589
589เพราะแม่ว่า89ภาษาเขมรเขาว่ากุนงาเขาว่า
คนงานก็คือ
เออ
โกน
ห้า
คือห้าไงก็เลยว่าเราตีเป็นเลขห้านะ
9
ครับ
589
589นะครับ
589เดโร
5 8 9
คนงาก็คือห้าเนาะ
เออ
คุณแม่ผมหอมฝันแม่น
อันนี้ตีเป็นภาษาเขมรนะคะ
อืม อันนี้เป็นมันเห็นมันขี่ไว้อย่างนี้เนาะอย่างนี้
เดี๋ยวปากกา
แล้วมันเป็นเลขสามหรือเปล่าเพราะมัน
ไหนขี้ยังไงแม่ไหนเป็นยังไงเนาะมันเนาะ
นี่ไหนไหนดูปากกาเดี๋ยวแม่ขีดให้
เดี๋ยวกำลังไปเอาปากกาจ้ะรอ
ปากกากำลังไปเอามาแม่
เดี๋ยวแม่จะขีดเขียนให้ดู
แป๊บนึง
มันขี้สามกองกองเนี่ยมันจะ
โอ้สกีสามกอง
เออมัน จะคดอยู่ด้วยกันมันมาอย่างนี้แต่อันนี้มันขีดมาอย่างนี้เด็กนะเมื่อคืนนะมันขีดให้ดู
ขีดมาก็เป็นหนึ่งบ่
ไม่รู้มันอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ แต่อันนี้มันอาจจะเป็นตีเป็นเป็ดก็ได้เพราะมันทำมาอย่างนี้
ครับ
อืม
โอ้ปริตีปริศนากับขี้ตัวนี้เนาะ
คือ เออ <laughs> ปริศนา มันโชค
ฝันดีด้วย
ครับผม
ใช่
ล่ะเนาะ
จะมีโชค
มีโชค
จะมีโชคจริงด้วยฝันแบบนี้
อืม
ในปากกาบอง
ไม่สะมันจะเหม็นมันจะ
ครับ
ได้กลิ่นนะ ทีนี้แม่ก็ทำความสะอาดตลอด
ครับ
เวลาวันพระ เวลาวันสิ้น วันเต็มแม่ก็จะสระอืม
อืม
เออ
ตีความฝันเนาะ
เออ
เป็นก้อนนะฮะดูเอาครับ
มันขี่มาอย่างนี้
ความฝันแม่ผมหอม
ทีนี้นี่มันมีอย่างนี้แต่มันรู้มันตีเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขี้จะเป็นอย่างนี้บ่แม่
แม่ก็ อืม
เป็นก้อนอย่างนี้เลย
อืม
ยาวก็มี
อย่างนี้เลย
ดูเอา FC
ก็มัน อันนี้มันเป็นจะเป็นเลข สามก็ได้เพราะเราตีมาอย่างนี้นะ อืม
เลขหกก็
อืม
เราใส่หัวเลย
มันจะมีเลขหกก็ได้เออ
อันนี้ตีปริศนา
ใส่กลมๆข้างกลางเป็นหกก็ได้เก้าก็ได้อะ
หกเก้า
ใส่เราใส่เป็นศูนย์
อืม
จะเอาเลขที่แม่ได้เมื่อกี้แม่บอกว่าตัวไหนนะเมื่อกี้น่ะ
ข้างกลาง มันเป็นหางเป็น
ไม่ได้ไม่ผ่าห้า
แม่ตีได้อ่ะ
อืม
5 8
589
5 8 9
แล้วก็
589
สองตัวนะ
1
17
7
วันนี้เป็นเลขอะไรครับแม่
อืม
เลขล่าง
หมายถึงว่าเป็นเลขมาจากไหนครับ
17 อ๋อเลขอันนี้เห็น
เห็น
นี่เลข17
แปล
เห็น
แม่
มาจาก
เห็น
จะเห็นก็เลยยังไม่ออกเลยเนี่ย
ที่ไหนแม่เห็น
อืม
เห็นเลข ก็เลยซื้อเมื่อกี้
เห็นแบบ
ที่ได้ออกเลย
เห็นแบบไหนคะ
เห็นเลขเลย17ก็เลย
ลอยมาหรือว่า
ไม่ได้ลอยหรอกเห็นอยู่ไอ มันเห็นชัดเลยแต่ว่ามันไม่ออกแม่ซื้องวดเร็วมันไม่ออกมันมาออก
แม่เห็น
เห็นบอก
37
ไม่เห็นตามต้นไม้หรือตามอะไรอย่างนี้บอก
เขา
แต่ก่อนไม่
หรือยังไง
ให้เห็นเลยมันเห็น
เห็นตรงหน้าเราอย่างนี้บอก
เห็นแบบลอยๆเปิดตาเห็นเลย
แม่ มันไม่ออกเลยเนี่ยมันซื้อแม่ซื้อ37 17แม่ซื้อ89ก็แม่ซื้อ ไป5นิ้วได้มาเมื่อคืนก็เลยบวกไปให้เลย 589
จ้ะดูแต่ FC
อืม
ครับ
แล้วเลขความฝันที่ตีมาจากขี้นะคะคุณแม่
ก็เนี่ย
หอมหอม
<laughs> เนี่ยตีเอา
ที่เป็นภาษาเขมรเนาะ
ตีเป็นเลขตัวไหนเนาะ
เนี่ยมันขี้ออกไงเลยเนี่ยมันจะตียัง
ห้า
ขี้ก็ตีเป็น
ไงเนี่ย
ห้าแม่ก็ตีเป็นห้า
หนึ่งไงเอ้ยตีเป็นเจ็ด
อืม
ที่ตีเป็นเลข
มันตีไม่ออกเนาะ
แม่ก็ตีเป็น
อืม
แบบนั้นมันก็เหมือนกับ
ตี
17เหมือนกันเนาะ
กรเก้า
ตีกองที่ไม่ออกอะ
อืม
ข้างหลังก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม
FC คอมเมนต์ตีเอาเด้อนะใครชอบยังไงลองดูครับ
แบบนั้นก็เหมือนกับเจ็ดเนาะ
แต่แม่เห็นมันอย่างนี้มันขี้เอาไว้
สงสัยแม่เราได้เลขละมาละ
77 บ่
ทีนี้
มั้งเนาะ
มันก็ติดมือแม่ทีนี้ก็ไปล้างมือให้เขา
ติดไหมแม่ติด
ก็ล้างตูดให้ติด
มือก็ห้าเนาะแม่เนาะ
เป็น 177ได้ไหม
อืมใช่
ตัว7กับ1มันตัวเดียวกัน
อืม
อ่ะแม่ลองส่งถือโชว์นิดหนึ่งจ้ะ FC
หันตะหน่วยหันตัวเลขตะหน่วยเออ
นั่น FC ได้ดูชัดๆนะครับอ่ะ
นะคะเนาะ
ตีเอาเด้อนะครับความฝันของแม่ผมหอมเนาะ
ตีเอาด้วยค่ะ
ความฝันของแม่ผมหอมนะครับ คือข้างล่างนี่คือให้เราตีช่วยกันนะครับคุณผู้ชมว่า
อืม
ใครจะแปลเป็นอะไรบ้างนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผม
ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับ
แนวทาง1 ตุลาคม 2567
ครับ หลังจากแม่ ได้เลขแล้วฝันเห็นขี้ใช่ไหมแม่
ไปเอานะคะที่บอกว่ามัน
ได้เลขแล้วใช่ไหมอ๋อ
ได้เลขแล้วก็ฝันเห็น
ได้เลขก็ฝันเห็นนะครับ
ที่เป็นแบบนั้นนะคะ คือ
เลขเนี่ยแม่ได้มาก่อนแล้วทีนี้มันยังไม่ออกไง
5 แล้วก็เลขหนึ่ง ไปเอาตี แต่ว่าเป็น
อืม
อ๋อ
589กับ
1
17
ค่ะ
แสดงมาเลขนี้ละมั้ง
เมื่อคืนเนี่ยมาฝันเห็นเด็กขี้ใส่
เด็กขี้ใส่อะ
ฝันดีเลยเนาะ
แสดงว่า
ก็อย่าลืม
แม่ได้เลขมาแล้ว
อายุแม่ด้วยเด้อเด็กขี้ใส่แม่ใช่ไหม
เด็กขี้ใส่
ได้เลขแล้วฝันเห็นขี้
แสดงว่าเลขมันจะอยู่มั้ง
เด็ก เด็ก ขี้ใส่แม่ก็อายุแม่เท่าไหร่นะ
อายุ559
59
ก็
นั่นนะ
หรือ 60
มาเลข
589
แม่ท่านมาได้แล้วเนาะ
อายุก็ได้เนาะ
ตรงกับอายุก็ได้เลยนะครับ
เลขอายุก็ได้เพราะเด็กขี้ใส่แม่เนาะ เด็กขี้ใส่แม่ผมหอมนะครับอายุเพิ่นก็ได้59ก็ได้นะ
ครับ
จ้ะ